เริ่มเลยนะ
อันนี้เข้าไหมเนี่ย หลบไหม ต้องเอาออกไหม
มาครับ มา
ปลอดภัยใช่ไหม
มากินบักพร้าว เขาเอิ้นบักพร้าวหยังเกาะ
กะทิ
บักพร้าวกะทิครับ ว่ามันสิแม่นความเขาบ่ สิถืกตั๋วหรือสิถืกต้ม อ้าว ผ่าเลยครับ ผ่าเลยบาดนี้
กำลังพยายามอยู่
ว่ามันสิได้บ่ เอ้า คือบ่เอาถ้วยมาฮองน้ำมันล่ะ หามันมีน้ำ มาแล้วครับ มาแล้ว แกะ แกะเลย แกะเลย
พาม
สิได้บ่
ไม่มีน้ำหรอก
ได้ นี่เข้ามา
ว้าว
ใสใสใส วางลงจ้า วางลงจ้า
เฮ้ย จริงๆ
นี่ ขอช้อนหน่อยค่ะ
เอาช้อนมาตักดูซิ ใช่ไหม
เฮ้ย จริงๆ แล้วมันต้องฟูกว่านี้เปล่าวะ
ประมาณนี้แหละ
วางได้เนาะ
อ้าว
ชาบ
เอาช้อนตักสิ อันนี้เป็นการรีวิวบักพร้าวเลยครับนี่ ว่าสิถืกตั๋วบ่
ชาบ
อ๋อ จิ้มเนื้อ จิ้มเนื้อ
ว้าว ว้าว
เอา อันนั้นเอาให้พี่ปูถือไว้ก่อน เอาไอ้ตักเนื้ออยู่กับโปเนี่ย อย่าวาง เออ มันจะได้ต่อเนื่องไปเลย เขาจะได้ว่าเราไม่ได้โกหก ลองตักเนื้อดู ได้ไหม
เนี่ยก็อย่างเงี้ย
โอ้ ตักได้ ตักได้ นี่ ตักได้เลย ตักได้เลย โอเคครับ เขาบ่ตั๋วแล้วครับ นี่
ชิม ชิมก่อน ชิม ต้องชิม ต้อง
ชิม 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 เร็วๆ เร็วๆ ชิม ชิม ชิม